โอ้โห ค่ำคืนนี้ รู้สึกว่า ฟ้า จะแลบแป๊บแป๊บตลอดเลยนะ น่าจะเป็นที่มาของ พายุแล้วแหละนะ มองไปไกลๆเนี่ยมืดๆเนี่ย น่าจะเป็นโซนของ อ่าวไทยนะเนี่ยนะ พอดีนะเล็กตื่นมา ทำงานตอน ตีสามตีสี่นะก็เลยมีโอกาสได้ เก็บภาพไว้ให้ชมกันนะ เนี่ยทั้งฟ้า คือมันอยู่ไกลมันก็เลยไม่ได้ยินเสียง ฟ้าร้องนะอยู่ไกลมากๆนะ ก็ได้แค่เห็นภาพ แสงสีเสียงเบาๆนะ ก็ถือว่าเป็นสีสันที่สวยงามนะ เหมือนกับ การแสดงแสงสีเสียงเลยล่ะ เนี่ย น้าเล็กก็ถือว่าโชคดีนะ ได้เห็นภาพแบบนี้ แล้วเก็บเอามาให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะ สวยงามจริงๆนะ นี่ แลบแป๊บแลบแป๊บเนี่ย สุดยอด เราอยู่ในอาคารถึงได้ยืนถ่ายได้สบายใจนะ ถ้านอกอาคารก็ไม่ไหวเหมือนกัน อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ